เลขไหนจะผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย
ซึ่งสวยๆกันทั้งนั้นเลยแล้วก็ความสามารถกินกันไม่ขาดซึ่งคะแนนตัดสินในรอบนี้เป็นรอบการแสดงความสามารถทั้งสิ้นนะคะไม่มีคะแนนในรอบแรกเข้ามารวมนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งหมายเลขแรกที่เข้ารอบได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรครับ หมายเลข 9 ครับน้องเพลงขวัญครับนันนรินทร์อังสุภานิชครับ
ให้เดินไปข้างหน้านะคะ19
ครับผมและ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ท่านที่2ครับ ได้แก่หมายเลข 18 ครับน้องพริกแกงนะครับนันนิตาปาวนาครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านที่3ได้แก่หมายเลข 12 ครับน้องกระต่ายครับธนวรรณปรียานนท์ครับ
และผู้เข้ารอบลำดับที่4ได้แก่ หมายเลข15น้องอมยิ้ม เพชรพรศรีทาสัง และหมายเลขสุดท้ายนะที่เข้ารอบได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับพี่
อะไรดีเอ่ย
มีความสามารถกันทุกคนเลย
หมายเล ข
หมายเลขสุดท้ายได้แก่หมายเลข 6ครับน้องแสนดีนะครับ
แสนดีสันติไพศาลนะคะ
ครับนี่คือผู้ที่ผ่านเข้ารอบ5คนสุดท้าย
สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะซึ่ง
ครับ
สำหรับอีก5 ท่าน
5ท่าน นะครับที่ไม่
ก็ปีหน้าฟ้าใหม่ก็เรามาประกวดกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับปีนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ